การบันทึกความล้มเหลว เป็นลายลักษณ์อักษร หรือแม้แต่เอ่ยถึง ไม่ได้ช่วยขับไล่ความล้มเหลวหรอก พวกมันยังอยู่ตรงนั้น แต่ก็ทำให้ผมรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบของโลก และเราอาจได้สิ่งดีๆจากเรื่องนี้ด้วยซ้ำ ไนเจล สเลเตอร์ กุญแจสำคัญที่ทำให้เราก้าวข้ามความล้มเหลว คุณเคยเป็นไหม เมื่อเราเจอเรื่องเลวร้ายต่างๆ บางคนก็จมปักอยู่กับมัน บางคนยิ่งสลัดมันออก มันก็ยิ่งฝังลึกในจิตสำนึกของเรา เราเป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อน มันเป็นพลังลบที่ดึงดูดเรื่องเลวร้ายเข้ามาหาเราแบบไม่รู้ตัวเลยแหละ พระเฮมินได้สอนว่า แทนที่จะทรมานกับความล้มเหลว สู้ก็ทำเรื่องเรียบง่ายอย่างเป็นการสังเกต ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของการทำสมาธิดีกว่า ถ้าเราเอาแต่อารมณ์หรือความคาดหวังไปยึดติดกับมัน คุณจะนึกถึงแต่สิ่งนั้น และคาดหวังว่าจะเกิดสิ่งที่ยอดเยี่ยม แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้นเลยใช่ไหมล่ะ คุณก็จะรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังล้มเหลวเลย สรุปคือ กุญแจสำคัญในการที่เราจะก้าวข้ามความล้มเหลวคือ การทำสมาธิ มองตัวเองอย่างเป็นกลาง โดยไม่ตัดสินและไม่กลัว ไตร่ตรองถึงความเป็นจริง คำถามคือ เราจะล้มเหลวได้อย่างสง่างามหรือไม่ และจะเรียนรู้บางสิ่งจากประสบการณ์นั้นได้ไหม จงเรียนรู้ความล้มเหลว เพราะความล้มเหลวคือบันไดขั้นสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายในชีวิต ฝากกดติดตามช่องเด็กเอาถ่าน ช่องแห่งการสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายๆคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ